สวัสดีครับทุกท่านครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องปรีชาพาเลาะนะครับ วันนี้นะครับ มา ดูนะครับวิธีการ ติดตั้งเครื่องอัตโนมัตินะครับเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติซึ่ง เครื่องนี้นะครับถังถังตัวนี้นะ มันรั่วนะครับมันรั่วมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับรั่ว แล้วก็ผมไปหาซื้อดูนะครับเป็นถังเลดบ้าง อะไรบ้างนะครับ เกือบเกือบสองพันนะครับถังนี้นะครับเนี่ยถังนั้นนะครับ เป็นปั๊มฮิตาชินะครับผมซื้อมาค่อนข้างจะแพงนะครับ แต่ตัวปั๊มเนี่ยพวกนี้มันใช้ได้ปกตินะครับเนี่ยใช้ได้ปกติทุกอย่างผมก็เลยมาดัดแปลงนะครับโดยการนะครับ ปกติท่อนี้นะครับจะเป็นท่อลงถังลงในถังนี้นะครับลงในถังนี้นะครับลงในถังนี้ตัวนี้น้ำเข้านะครับนี่น้ำเข้าน้ำเข้ามา น้ำเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ย มาตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้นะ นี่น้ำเข้านะครับเข้าตรงนี้นะครับ น้ำเข้านี่ปกตินะครับ อันนี้น้ำออกนะครับน้ำออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่นะครับไปโน่นนะครับออกไปโน่นผมทำไว้สองสองจุดนะครับอัตโนมัติ เครื่องโน่นเครื่องหนึ่งนะครับเนี่ยก็ใช้ได้ ออกโน่นออกที่เดียวกันนะครับ ก็คือ ผมก็เลยดัดแปลงก็คือซื้อ ซื้อสายเนี่ยสาย สายยางใหญ่นะครับเออสายยางใหญ่นะครับมาต่อลงมานี่ครับต่อลงมานี่นะครับออกมานี่ ออกมานี่แล้วก็ขึ้นมานี่ครับก็คือตัวนี้เป็นเป็นถังลมพูดง่ายๆแทนตัวนี้นะครับตัวนี้นะตัวนี้แทนตัวนี้นะครับแทนถังลมแทนถังตัวนี้นะครับเดี๋ยวแทนถังตัวนี้นะครับ นะครับก็ใช้งานดีนะครับใช้งานปกติ ดีดีมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นวาล์ว pressure switch นะครับตัวนี้ pressure switch ก็ใช้งานดีนะครับดีมากๆเลยนะครับ เป็นงาน DIY นิดๆหน่อยๆนะครับก็แก้ปัญหาดีกว่าเราไปซื้อตัวนี้ตัวนี้จะเกือบ สองพัน นะครับผมไปดู นะครับก็อ๋อไม่เอาดีกว่าต่ออย่างนี้ดีกว่าครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ง่ายๆนะครับใครที่มีอยู่นะครับ อ่าก็มันไม่รั่วไม่อะไรแล้วก็แก้ไขใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ นะครับอ้าวเปิดน้ำดิ อ่าเห็นไหมปิดปิด อ่าเห็นไหมครับ นี่ก็คือใช้งานได้ปกติทุกอย่างน้ำแรง นะครับ เสียดายนะครับซื้อมาห้าหกพันบาทนะครับผมซื้อมานะครับตัวนี้ ก็เลยมาดัดแปลงใช้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าถังมันเป็นถังเหล็กมันรั่วนะครับใครจะนำไปใช้ไป modify ไป DIY ใหม่ก็ถือว่า ได้นะครับได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์แก้ปัญหาลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับเนี่ย นะครับพ่วงกันสองเลยครับ เป็นทำวาล์วปิดไว้ด้วยนะครับวาล์วมีวาล์วปิดท่อออกท่อเข้านะครับ โอเคเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ